นาเลบา ผีแม่ม่ายกระชากวิญญาณแห่งอินเดีย เปิดประตูเห็นหน้าต้องตายสถานเดียว นาเลบา เป็นเรื่องราวของผีแม่ม่ายในประเทศอินเดีย ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับผีแม่ม่ายของประเทศไทย เชื่อกันว่า นาเลบามีลักษณะเป็นหญิงสาวที่สวมชุดแต่งงานแบบอินเดียสีแดง แต่บางคนก็บอกว่า จริงๆแล้วเป็นชุดสีขาวบริสุทธิ์ แต่ถูกเลือดของนาเลบาย้อมจนกลายเป็นสีแดง และมักมีแววตาที่เลื่อนลอยผิวขาวซีด ที่มาของผีแม่ม่ายตนนี้แบ่งออกได้เป็นสองตำนาน ตำนานแรกบอกว่า นาเลบาเป็นว่าที่เจ้าสาวที่กำลังจะแต่งงาน ทว่ามีเหตุให้เธอเสียชีวิตก่อนได้แต่งงาน หรือเจ้าบ่าวหนีหายไปจากงานแต่ง ทำให้ว่าที่เจ้าสาวเสียใจจนฆ่าตัวตาย ไม่ว่าสาเหตุการตายจะเกิดจากเรื่องใดก็ตาม นาเลบาก็จะกลายเป็นผีแม่ม่าย เมื่อตายไป ความรู้สึกโดดเดี่ยวหรือความแค้นใจ ทำให้เธอตามล่าเหยื่อที่เป็นผู้ชายตามสถานที่ต่างๆ แล้วนำวิญญาณของพวกเขาไปยังดินแดนแห่งความตายด้วยกัน อีกตำนานบอกว่า แท้จริงแล้วนาเลบาเป็นแม่มดแก่ๆ ที่ชอบกินเนื้อเด็กๆ หรือเนื้อของหนุ่มๆ มักแปลงกายเป็นหญิงสาวเพื่อทำให้เหยื่อไม่รู้ตัว เมื่อลักพาตัวไปได้ ก็จะเอากลับไปกินที่รัง บ้างก็เอาไปกินในป่า นาเลบามีลักษณะเด่นคือ สามารถรับรู้ได้ว่ามีใครอยู่ในบ้าน หากในบ้านนั้นมีชายอายุราวๆ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี อยู่บ้านเพียงคนเดียวและเป็นโสด มันก็จะเคาะประตูสามครั้ง เพื่อเรียกให้ชายหนุ่มเปิดประตู หรือเลียนเสียงเป็นหญิงสาวที่ชายในบ้านรักใคร่สนิทสนมด้วย เช่น เลียนเสียงเป็นพี่สาวน้องสาว แม่หรือคนรัก จากนั้นก็ใช้กลอุบายหลอกล่อให้ชายหนุ่มเปิดประตูให้ ชายใดที่เปิดประตูแล้วเห็นหน้านาเลบา ก็จะหัวใจวายตาย หรือกระอักเลือดเสียชีวิตตรงหน้าประตูบ้าน เพราะดวงวิญญาณได้ถูกนาเลบากระชากออกจากร่างไปแล้ว บางรายก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับไม่เคยมีตัวตนมาก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ชายหนุ่มในหมู่บ้านตกเป็นเหยื่อของนาเลบา จึงมีคำเตือนไม่ให้ขานรับ หรือเปิดประตูบ้านยามกลางคืน หากไม่แน่ใจว่าที่อยู่หน้าประตูนั้นคือคนหรือผีแม่ม่าย และชาวบ้านยังได้คิดวิธีป้องกันตัวจากนาเลบาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้เขียนคำว่านาเลบาไว้หน้าประตูบ้าน หรือกำแพงนอกบ้าน คำนี้มีความหมายว่ามาใหม่พรุ่งนี้ เมื่อนาเลบาเห็นคำนี้มันจะกลับไปแล้วกลับมาใหม่ในวันรุ่งขึ้น เมื่อกลับมาใหม่ในอีกวัน แล้วเห็นคำว่านาเลบา มันก็จะกลับไปแล้วกลับมาใหม่ในวันถัดไปอีก วนซ้ำไปซ้ำมาเช่นนี้ ทำให้ผู้ชายที่อยู่ในบ้านรอดพ้นจากอันตราย ดังนั้นคำว่านาเลบาจึงได้กลายเป็นชื่อของผีแม่ม่ายตนนี้ไปโดยปริยาย บาเกเนโกะ แมวผีหางยาว ยืนสองขาแปลงกายและใช้ชีวิตแบบมนุษย์ บาเกเนโกะ หรือแมวผี เกิดจากแมวธรรมดาที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า สี่ กิโลกรัม หรือมีอายุขัยมากกว่า สิบสาม ปีขึ้นไป ในขณะที่บางพื้นที่เชื่อว่า แมวที่อายุมากกว่า เจ็ด ปีก็เป็นแมวผีได้แล้ว แมวผีส่วนใหญ่มีหางที่ยาวผิดปกติ ทำให้ผู้คนเชื่อว่าแมวที่หางยาวมากๆมีโอกาสจะเป็นแมวผีได้ง่าย นอกจากนี้พวกมันมีพลังพิเศษหลายอย่าง เช่น มีพลังในการควบคุมไฟ แปลงร่าง และยืดหดร่างได้ตามใจชอบ พวกมันอาศัยอยู่ตามบ้านเรือน ในเมือง ตามชนบท ในป่า หรือสถานที่ต่างๆ เหมือนกันกับแมวปกติ และสามารถพบได้ทั่วประเทศญี่ปุ่น แมวผีที่มีอายุไข และมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น จนเทียบเท่ากับผู้ใหญ่คนหนึ่งเลย จากนั้นมันก็จะเดินด้วยสองขาหลัง มีสติปัญญาพัฒนาขึ้นจนสามารถพูดและเข้าใจภาษามนุษย์ได้ และจะอันตรายอย่างมาก เพราะเมื่อเป็นแมวผีและมีขนาดใหญ่ขึ้น มันก็จะกินสิ่งที่ตัวเล็กกว่าตัวมัน รวมถึงเจ้านายของมันเอง นอกจากนี้มันยังสามารถกินสิ่งที่เป็นพิษได้โดยไม่เจ็บปวดเลย บางก็ว่าพิษคือหนึ่งในอาหารโปรดของมัน แมวผีถือเป็นลางร้ายที่นำภัยพิบัติมาสู่บ้านหลังนั้น ทำให้คนเจ็บป่วยล้มตายได้ ส่วนตัวมันก็จะแปลงร่างเป็นคนคนนั้นแทน เพื่อนบ้านรวมทั้งสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆ จะไม่รู้สึกถึงความผิดปกตินี้ เนื่องจากมันมีความระมัดระวังตัวและชาญฉลาดเจ้าเล่ห์อย่างมาก เมื่อแปลงร่างเป็นมนุษย์ก็จะใช้ผ้าพันบริเวณศีรษะเพื่อปกปิดใบหู และสวมใส่เสื้อผ้าหลวมๆ เพื่อปิดบังหางที่ด้านหลัง แมวผีชื่นชอบงานรื่นเริงและการสังสรรค์ ยามค่ำคืนที่มีเทศกาลหรือคืนที่พระจันทร์เต็มดวง พวกมันจะออกจากบ้านไปยังสถานที่ลับตาผู้คน ที่นั่นจะมีเหล่าแมวผีมารวมตัวกันใต้แสงจันทร์ พวกมันจะกินดื่ม ร้องเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนานเหมือนเช่นมนุษย์ บาเกเนโกะบางตัวสามารถกลายเป็นเนโกมาตะได้ เมื่อเป็นเนโกมาตะแล้ว หางยาวๆของมันจะแยกออกเป็นสองแฉก และมีความดุร้ายมากขึ้น มีความเชื่อว่าเนโกมาตะสามารถแยกหางออกได้มากที่สุดถึงเจ็ดหาง Red Cap ปีศาจหมวกสีแดงเลือด Red Cap หรือปีศาจหมวกแดง เป็นกอบลินประเภทหนึ่งที่ปรากฏในเรื่องเล่าของชาวตะวันตกและสกอตแลนด์ มันเป็นกอบลินที่มีลักษณะเหมือนชายแก่ตัวเตี้ย จมูกใหญ่ นิ้วมือผอมแห้ง มีกรงเล็บยาวแหลมคมเหมือนเหยี่ยว ดวงตาเป็นสีแดงเรือนแสง ผมสีขาวยุ่งเหยิงยาวถึงไหล่ ใส่รองเท้าบูท ถือหอกหรือเคียวในมือซ้าย และสวมหมวกสีแดงเลือดบนหัว Red Cap มักอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นรอยต่อระหว่างประเทศ หรือสถานที่ที่เคยมีการต่อสู้เป็นเวลานาน มีการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ถือเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์และมีออร่าแห่งความชั่วร้ายปกคลุม บางครั้งก็อาศัยอยู่ในป้อมปราสาทเก่าๆ หรือซากปรักหักพัง โดยเฉพาะปราสาทที่ผู้เป็นเจ้าของมีนิสัยโหดเหี้ยมชั่วร้าย ตำนานกล่าวว่า Red Cap เกิดจากวิญญาณอาฆาตของผู้คนที่เสียชีวิตจากการสร้างปราสาทแห่งหนึ่ง เจ้าของปราสาทเป็นนักรบ เขาทำสงครามยาวนานจนเกิดอาการเสียสติ และเชื่อว่าหากสร้างปราสาทด้วยเสามนุษย์ จะทำให้ปราสาทนั้นไม่มีวันพังทลาย ทว่าวิญญาณที่เสียชีวิตในปราสาทก็ต้องทุกข์ทรมานไปชั่วนิรันดร์จากการถูกจองจำวิญญาณ บางส่วนก็กลายเป็นเรดแคป ส่วนที่มาของชื่อปีศาจหมวกแดงนั้น มาจากการที่เรดแคปมักสังหารนักเดินทาง และนำเลือดมาย้อมหมวกให้แดงอยู่ตลอด เพราะหมวกคือชีวิตของมัน หากหมวกซีดลงเมื่อใด เจ้าเรดแคปก็จะตายเมื่อนั้น อีกตำนานบอกว่าเรดแคปมีที่มาจากข่าวลือของชายเสียสติคนหนึ่งที่สวมหมวกสีแดง อาศัยอยู่ในปราสาทพังๆในป่ารกร้าง เด็กที่เข้าไปเล่นแถวนั้นมักจะไม่ได้กลับบ้าน ผู้คนเชื่อว่าชายเสียสติคนนี้เข้าใจว่าหมวกของเขาเป็นหมวกวิเศษที่จะทำให้เขาเป็นอมตะได้ โดยแลกกับการให้หมวกเป็นสีแดงสดอยู่เสมอด้วยเลือดของเหยื่อ มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถฆ่าหรือเอาชนะเรดแคปได้ แต่ก็สามารถป้องกันตัวได้ด้วยการพกคัมภีร์ ไม้กางเขน หรือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ หากใช้สิ่งเหล่านี้ เรดแคปจะกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวแล้วหายตัวไป เหลือไว้เพียงฟันซี่ใหญ่ซี่เดียว ซึ่งเป็นหลักฐานว่าคนคนนั้นได้พบกับเรดแคปจริงๆ